เที่ยวสุดท้ายที่จะได้ได้ติดความเป็นนักบินรบจริงๆต้องเป็นทิ้งระเบิดของจริง มีคำสอนอยู่ว่าถ้าไม่ positive ไอ ดี ด้วยสายตาห้ามทิ้งเด็ดขาด เพราะมันไม่รู้จะไปลงไหน ในพื้นที่ที่เคยอยู่แล้วเนี่ยรอบข้างก็เป็นบ้านคนไงแล้วถึงห่างไป สามสี่ กิโล เราอยู่บนพื้นเนี่ยเรานึกว่า สามสี่ กิโลเนี่ยมันไกล แต่บนอากาศเนี่ย สามสี่ กิโลเนี่ยคือเสี้ยววินาทีนะที่ถ้าพลาดเสี้ยววินาทีนี้ไปเนี่ยมันอาจจะไปลงที่อื่นก็ได้ ในเที่ยวนั้นเนี่ยก็เอาหัวลงมาพร้อมจะทิ้งระเบิดแล้ว แต่มันมีเมฆปกคลุมบางส่วน แล้วก็ไม่มั่นใจว่ามันคือเป้าไหมมือเนี่ยอยู่ที่ trigger พร้อมจะกดระเบิดนะถ้ากดลงไปเนี่ยคือระเบิดร่วงจริงนะเสี้ยววินาทีตอนนั้นเนี่ยคิดว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แต่ด้วยคำสอนที่ว่าถ้าไม่ใช่ห้ามทิ้งเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยไม่ทิ้งแล้วก็ abort ขึ้นมาแล้วก็กลับมาวนใหม่ เพื่อเข้าไปทิ้งเป้าเดิม อันนั้นน่าเป็นสิ่งที่แบบใจหายมากๆว่า คือถ้าเราทิ้งลงไปเนี่ยแล้วถ้าโดนบ้านคนแล้วมีคนตายนี่เราจะรู้สึกยังไงเนี่ย มันอยู่แค่กดหรือไม่กดเลยนะ
แต่สุดท้ายเราก็ สุดท้ายเราก็ตัดสินใจถูก
สุดท้ายตัดสินใจถูกว่าโอเคใช่นะก็กดทิ้งจริง